นะคะ
เอาละสิยังไงกันล่ะเนี่ย
คุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเรามาตั้งหลักกันใหม่นะกันแน่
อืม
เอา
ไม่มีอะไรตก มาพี่ไม่ได้สังเกต
ไอ้ก็คือเฮ้ยทำไมมันเปิดเพลงดังกันในเรือ มันเป็นเรือเทคหรือไง
อืมก็เพราะว่ามันเปิดเพลงเสียงดังไงมึงได้ยินแต่เสียงเพลงไงอีบ้า นะ คือไอตอนตกมึงยังไม่คือตอนที่กระโดดลงมึงยังไม่รู้เลยตกลงไปยังไม่รู้เลยนะมึงถึงยังไปถ่ายรูปเสร็จแล้วกะว่ากลับมารับมั้ง เออกะว่ากลับมารับมั้ง นะ มันถึงกลัวไงเพราะอะไรข้อหาที่จะโดนคืออะไร ข้อหาที่จะโดนคือเจตนาฆ่านะคะถ้ารู้ว่าเพื่อนตกเรือแล้วเนี่ยมึงยังไม่หันหรือหัวเรือมาช่วยเลยเนี่ยมึงยังไปถ่ายรูปแล้วพฤติกรรมของกติกคือมึงคิดได้ยังไงว่าเพื่อนจะว่ายน้ำเข้าฝั่งหนูมองแค่ตรงนี้นะ อืม แล้วแม่งขับเรือเร็วด้วย แล้วภาพเนี้ย ภาพที่ท่าเรือเทเวศอะค่ะ ไม่พยายามจะพูดถึงเลยนะไม่พูดถึงเลยหลักฐานใหม่เด็ดไหนกูขอดูเด็ดหน่อยดิ ไหนเด็ด
ส่วนเรื่องเวลาปิดไฟบนสะพานพระราม 8 นั้น มักจะปิดไฟในเวลา 21 นาฬิกาไม่เกิน 22 นาฬิกาของแต่ละวัน ส่วนในคืนวันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา นาฬิกากับอีก 9 วินาที เป็นการบ่งบอกได้ว่าไทม์ไลน์ของกติกที่ให้ข้อมูลกับรายการดังกล่าวนั้น อาจจะไม่เป็นความจริง
อ้าวแล้วทำไมปิดเสียงล่ะ
สำคัญหรือเวลา
แล้วปิดเสียงทำไม
ไฟจะปิดในเวลา 3 ทุ่ม โดยจะปิดตามการตั้งเวลาของเจ้าหน้าที่ ยกเว้นในวันสำคัญ
อืม
ซึ่งก็คือก็อยู่ที่เจ้าหน้าที่เขาจะปิดไฟตอนไหน แต่โดยเวลาปกติแล้ว
อืม
บางส่วนได้นำคลิปบรรยากาศของสะพานพระราม 8 ในวันที่แตงโมประสบเหตุ มาโพสต์ลงในโซเชียล โดยเป็นคลิปจากกล้องหน้ารถ โดยระบุข้อความว่า ขับรถขึ้นสะพานพระราม 8 ในวันเกิดเหตุ ช่วงเวลาประมาณ 4 ทุ่ม 5 นาทีใกล้เคียงกับเวลาที่ระบุในรูปของกติก และไฟบนสะพานไม่ได้เปิดแต่อย่างใด
อืม อืม ไม่ใช่หรอก
ดิฉัน แล้วนางก็ถ่ายไว้ โอเค ไฟสะพานพระราม8เอ้า ไหนอ่ะ ชีปิดค่ะ ที่ให้การของบุคคลบนเรือ
อืม แต่วันนั้นแอดไม่ได้นั่งอยู่ถึง3ไม่ได้นั่งอยู่ถึง3 ทุ่มเนาะ เนาะวันนั้นที่แอดไปแอดไม่ได้นั่งถึง3 ทุ่มนะแต่จริงๆแล้ว
ดูความเสถียรของไฟ ซึ่งเป็นเรื่องปกติของการทดลองระบบไฟ แต่ข้อมูลดังกล่าวกลับตรงข้ามกับสิ่งที่ชาวเน็ตนำภาพมาเปิดเผย ทีมข่าวท็อปนิวจึงลงพื้นที่ไปสำรวจที่บริเวณกล้องวงจรปิดตามวันและเวลาดังกล่าว
อืม
จนสามารถหาภาพได้จากสถานที่แห่งหนึ่งที่อยู่ใกล้กับสะพานพระราม 8 ซึ่งสามารถบันทึกภาพเปิดปิดไฟในช่วงเวลาดังกล่าวไว้อย่างชัดเจน จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดไฟสวยงามของสะพานพระราม
อืม
8 ที่ถูกปิดลงในเวลา 21 นาฬิกากับอีก 9 วินาที เป็นการบ่งบอกได้ว่าไทม์ไลน์ของกติกที่ให้ข้อมูลกับรายการดังกล่าวนั้น อาจจะไม่เป็นความจริง
อืม
อีกหนึ่งคลิปกล้องวงจรปิดนะคะ เป็นท่าเติมน้ำมันค่ะ ที่เรือลำนี้เทียบท่าไปขอเติมน้ำมันเรือ เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูภาพวงจรปิดนะคะ ซึ่ง นี่ค่ะจุดนี้นะคะ เรือมาแล้วนะคะ ในวงแดงๆ มาเติมน้ำมันนี่ก็มืดแล้วนะ ไฟชาวบ้านเนี่ยเปิด
อืม
ริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาสว่างเลยนะคะ นะคะ
อืม
เห็นว่า ร้านนี้เนี่ยเขารับเติมน้ำมันเจ็ตสกีใกล้ๆกับสะพานพระ
อ่า ข่าวนี้ใครเคยได้ยินบ้าง ข่าวนี้ใครเคยได้ยินบ้างคะ เราได้ยินแค่ว่าแต่เติมน้ำมันตอนขาไป